<laughs> ผู้ใดมาเห็นกระท่วงพี่น้องอู้ยงามอีหลีพี่น้อง ควายหน่อยงามพี่น้องสูงอยู่ประมาณ ผมว่าได้ร้อยห้ากว่าร้อยห้าบวกมาขออนุญาตเพิ่นพี่น้องเนาะ งามพี่น้องรอครับพี่น้องเนาะ เบิ่งแข้งขาตนโตยาวอาลาดตนโตเพิ่นพี่น้องอันนี้รุ่นฟันน้ำนมอยู่พี่น้องยังหน่อยๆอยู่พี่น้องเนาะแต่ว่าท่านเต็มไปได้ขั้นเต็มมากนี่โอ้ยเบิ่งบ่เป็นแล้วพี่น้องเนาะเขาดี เขาดีเล็บดี ตัวนี้เปิดจังได
เปิดสามหกพ่อ
สามสิบหกปาดควายงามเพิ่นพี่น้องงามอีหลีเนาะ อันนี้คืองามเลยพี่น้องเป็นควายพ่อพันธุ์ได้เลยเป็นสายพ่อพันธุ์ได้หู้สายเพิ่นบ่
เพชรเจริญ
เพชรเจริญสายเพชรเจริญเพิ่นพี่น้องอุ้ย สูงนี่ร้อยห้าสิบบวกลบเลยพี่น้องสูงร้อยห้าสิบบวกลบเลยงามอีหลีพี่น้องเนาะเป็นอนาคตพอพันธุ์แน่ระวังระวังระวัง ระวังระวังสามสิบห้าเพิ่นเปิดไว้พี่น้องเนาะอุ้ยเอาไปเป็นพอขอกพอขายพอพันธุ์ได้พี่น้อง พูดอ่ะอ้าวอืม <laughs> เออ อ่ะ เพิ่นเสียไปเป็นพอพันธุ์ พอพันธุ์ใดได้ตัวนี้พี่น้องพอคอกพอขายพอพันธุ์สายดังพอพี่น้องเนาะมันสิใหญ่ไปหน่าควายยังหน่อยๆอยู่สูงคัก ใหญ่คัก ท่วมหัวคนแหละเนาะ โอ้ยเปิดไว้เบาๆพี่น้องเนาะเปิดไว้ไปตาเอาไปต่อยอดไปตาไปพอขอกพอขายพอพันธุ์เบิ่งคักๆพี่น้องเบิ่งคักๆเออควายหน่อยอยู่มันสิใหญ่ไปหน่าเบิ่งขาเพิ่นเบิ่งขาเพิ่นแข้งขาสิใหญ่ไปหน่า เจ้าเพชรเจริญอ่ะ อ่ะ มาขออนุญาตเบอร์โทรเพิ่นก่อน สวัสดีครับสวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องบ้านสว่างชาแนลพาพี่พาน้องมารับชมบรรยากาศการซื้อการขายควายตลาดนัดโคกระบือบ้านหนองแกตลาดชมพูบุตรจังหวัดร้อยเอ็ดมื้อนี้คือคักพี่น้องเนาะคือคักฝนตกพี่น้องเนาะ หนองแกเละพี่น้องเละอีหลีพี่น้องเนาะฝนตกคนซื้อคนขายหลายอยู่พี่น้องแต่ว่ามึงหันได้หยุดซื้อขายกันตอนนี้ใครในจักน้อยพี่น้องเนาะเป็นหยังคือหยุดว่าฝนตกแห้งพี่น้องเนาะซื้อขายกันบ่ได้เวียดก็ ฮ้อนห้นเดือดเลยเวียดก็ได้แย่งกันซื้อเพราะว่า ฝนมันตกควายได้หน่อยต้องการควายหลายแต่ว่าฝนมันตกซื้อขายกันบ่ได้ก็เลยแย่งกันเนาะพี่น้องเนาะเสียงขึ้นเสียงใส่กันเมื่อกี้นี่อ่ะมาชมกันว่าต่อไปสิเป็นหลังจากฝนเศร้าตกแล้วราคามันสิเป็นจังไดค่อยชมเนาะพี่น้องสายเนื้อทางนี้เป็นสายเนื้อเป็นส่วนใหญ่เนาะพี่น้องเนาะสายเลี้ยงแค่อยู่ทางนึงเนาะพี่น้องเนาะมาเบิ่งบรรยากาศการซื้อการขายเห็นควายใหญ่ตัวนึงไปเปิดราคาควายใหญ่เพิ่นเนาะพี่น้องเนาะอ่ะไปเปิดราคาควายใหญ่เพิ่นทางผีตัวบักใหญ่บ่ฮู้ว่าเพิ่นสะดวกบ่ อ่ะ ฝนตกพี่น้องเนาะฝนตกฝนตกควายตัวบักใหญ่พี่น้องเนาะ เปิดไว้จักบาทครับตัวนี้ ห้าหมื่นเจ็ดเนาะห้าหมื่นเจ็ดพอพันบักใหญ่พี่น้องเขาเพิ่นงามงามเขาคันซ้อนสวยครับพี่น้องเนาะเขางามตนโตสูงอยู่ร้อย หกสิบห้าบวกลบเลยพี่น้องเกือบร้อยเจ็ดสิบพุ่นอ่ะใหญ่อีหลีพี่น้องเนาะเปิดไว้ ห้าสิบเจ็ดเพิ่นเปิดไว้เด้อพี่น้องเนาะห้าสิบเจ็ดเพิ่นเปิดไว้แม่ก็พอพันบักใหญ่พี่น้องเอาไปเป็นพอขอพอขายพอพัน อ่ะใหญ่อีหลีพี่น้องเนาะ ห้าสิบเจ็ดเนาะครับเนาะโอเคเอาขออนุญาตเบอร์โทรเพิ่น ศูนย์ เก้า สี่ สี่ เจ็ด สี่ สี่ แปด สี่ ศูนย์ควายพ่อพันธุ์บักใหญ่พี่น้องเอาไปเขาคอกเขาฟาร์มโทรมาฟ้าวโทรมาเพิ่นว่าห้าสิบเจ็ดเพิ่นต่อรองได้จักหน่อยเพิ่นว่าเนาะโอเคขอบคุณหลายๆมันกับผมพ่อพันธุ์บักใหญ่พี่น้องเนาะเปิดคลิปกับพ่อพันธุ์ใหญ่ไปเบิ่งสายเผือกเฮาพี่น้องเนาะ อ่ะ แม่หนึ่ง ผู้สองเพิ่นขายไปเท่าใดเนาะพี่น้องแม่หนึ่งผู้สอง ขายแล้วบ่ สามตัวจักบาทนี่
สามตัวตัวละห้าพันครับ
โอ้ตัวละห้าพัน แม่หนึ่งผู้สอง ตัวละห้าพันเพิ่นกำลังพิจารณาอยู่เพิ่นกำลังพิจารณา ตัวละห้าพันเวียดเพิ่นกำลังพิจารณา อ่ะกำลังพิจารณาเพิ่นได้ขายแล้วบ่ได้ขายแล้วบ่
บ่ครับมันขายขายทั้งเมียทั้งลูก
โอ้ซุ่มนี่บ่ได้ขายอยู่ตัวละห้าพันเพิ่นคือบ่สนมันงามอยู่เด้พี่น้องมีแต่ตัวงามผู้สองแม่หนึ่งพี่น้องเนาะผู้สองแม่ตัวใดแม่นี่บ่ฮึโอ้แม่ตัวแม่แห้งงามเนาะแม่แห้งงามพี่น้องตัวละห้าพันพี่น้องเป็นควายน้อยงามๆพี่น้องเนาะ ต่อคันซื้อใส่กันต่อได้อีก ต่อได้อีกหมื่นห้านี่ต่อได้อีกคนว่า อ๋อเนาะอ่ะมาขออนุญาตเบอร์โทรเพิ่นทามีคนสนใจทั้งบ้าน
เก้าหก
ศูนย์ เก้า หก
สี่ศูนย์สอง
สี่ ศูนย์ สอง
เจ็ดเจ็ดสองสาม
เจ็ด เจ็ด สอง สามพี่น้องผู้ใดสนใจก็โทรมาพ่อยังก่อน
พอจวบเสียงขวัญ
ว่าจอดเจียงขวัญเด้อพี่น้องผู้ใดสนใจก็โทรมาต่อรองกับเพิ่นได้พี่น้องตัวละ ห้าพัน ต่อรองได้ผู้ผู้แม่แม่งามพี่น้องแม่งามงาม
เมื่อนึงก็บอกว่าถึงราคามาต่อ
โอ้เนาะ <laughs> โอเคอ่าขอบคุณหลายๆหมานครับผมอ่ะ น่ะไล่ละหาว่าซั่นเพิ่นว่า ไล่ละหางามควายงามเพิ่นควายน้อยงามพี่น้องตัวงามอยู่ มึงหันผมว่าสิย่างใส่เผือกทางพี่พี่น้องเนาะเพิ่นย่างใส่เผือก อ่ามาเบิ่ง มาเบิ่งควายเผือกเพิ่นพี่น้องเพิ่นสะดวกบ่ทางพี่ ผู้เผือก กับผู้ดำ ขออนุญาตลูกเปิดจังไดลูกตัวนี้ สองห้าเป็นสายเผือกเนาะสายเผือกงามงามพี่น้องเป็น ลูกเจ้าไข่มุกขาวเอาไปเป็นพอคอพอไข่พอคุ้มฝูงได้สายเผือกพี่น้องเนาะมันงามพี่น้องสูงอยู่ประมาณอ่าร้อยสามสิบห้าบวกลบเลยพี่น้องเนาะอันนี้ยังน้อยอยู่เด้พี่น้องเนาะควายยังน้อยอยู่เอาเป็นพอพอพอไข่พอพันธุ์สายเผือกได้ลูกเจ้าไข่มุกขาวพี่น้องเนาะตัวนั้นของเขาเท่าไหร่ ตัวแม่บ่ฮือแม่สาวหมื่นสองเพิ่นอยากได้เด้พี่น้องอันนี้คือความอยากได้เพิ่นเปิดไว้ซื่อๆเด้พี่น้องเนาะเพิ่นเปิดไว้ให้ต่อรองอันนี้สองห้าพี่น้องเนาะราคาพอซื้อพี่น้องเป็นสายเผือกพอพันธุ์สายเผือกได้เลยเบิ่งท้ายเพิ่นพี่น้องเนาะท้ายงาม ควายงามของเพิ่นอยู่เด้พี่น้องบ่ธรรมดาเด้ควายงามเด้พี่น้องอ่ะพ่อพันธุ์สายเผือกได้เลยงามอันนี้เป็นแม่สาวหน่อยพี่น้องเนาะ ราคาหมื่นกว่าบาทพี่น้องตัวนี้หมื่นกว่าบาทงามๆเป็นตาซื้อเป็นตาต่อรองเพิ่นโดยเฉพาะสายเผือกงามพี่น้องเล็บแก้วเขาแก้วงามของเพิ่น ลูกเจ้าไข่มุกขาวสายดีสายดังเอาไปเป็นคอคอคอไข่พอพันธุ์ใดเปิดไว้เบาๆต่อรองเอาพี่น้องเนาะ อ่ะสะดวกให้เบอร์โทรบ่ลูกขออนุญาต
ศูนย์เก้าหก
ศ ศูนย์ เก้า หก สี่ ศูนย์ สอง เจ็ด เจ็ด สอง สาม โอเคผู้ใดสนใจก็โทรมาต่อรองโดยเฉพาะตัวนี้พี่น้องเอาเป็นพอขอบพอขายพอพันเขาแก้วเล็บแก้วงามงามพี่น้องเนาะสายดังพร้อมตัวนั้นถึกๆแม่สาวบ้านๆเฮาอ้าวเพิ่นซี่ล่ะ
สองหมื่นห้า
อ่ะมันมาเด้อลูกเด้อเอาอย่างต่อพี่น้องมาเบิ่งสายเผือกตัวนึงงามงามพี่น้อง มาสายเผือกอีกตัวนึง พอพันสายเผือกอีกตัวนึงเพิ่นสะดวกบ่เนาะขออนุญาตครับ เปิดจังไดครับตัวนี้ สี่สิบเอ็ดเนาะเป็นพอพันสายเผือกได้พี่น้องย่าว่าลาดตัวประคอข้อปลาเข็งสายเผือกเขาแจวเล็บแจวบักเผาใหญ่พี่น้องเนาะเป็นควายงาม สี่หมื่นหนึ่งพัน เพิ่นเปิดไว้พี่น้องเป็นพอพันธุ์ใดพี่น้องเนาะสูงอยู่ประมาณ อ่าร้อย สามสิบเจ็ดบวกลบพี่น้องโดยประมาณได้ผมประมาณโอ้ใหญ่เนาะเอาไปเป็นพอพันธุ์ใดได้พี่น้องนี่ เป็นพอพันธุ์ใดเนาะเป็นพอพันธุ์ใดเลยสายเผือกเพิ่นตนโตดี เปิดไว้เบาๆสี่สิบเอ็ดอ่ะขออนุญาตเบอร์โทรเพิ่น ศูนย์ เก้า สามบ่ สาม แปด หนึ่ง สาม แปด หนึ่ง หนึ่ง เก้า สอง ศูนย์ พี่น้องผู้ใดสนใจก็โทรมาต่อรองเพื่อได้ทบทวนอีกขนาดศูนย์ เก้า สาม สาม แปด หนึ่ง หนึ่ง เก้า สอง ศูนย์ โทรมาต่อรองเพื่อได้มาจากไสครับ ร้อยเท่านี้แหละเนาะโอ้เป็นสายเผือกงามพี่น้องสี่สิบเอ็ดมันเปิดไว้พอพันบักใหญ่เลยพี่น้องใช่ก่อน บ่มีแปลวบ่มีแมงเนาะงามอีหลีพี่น้องเนาะอันที่เห็นนี่คือขี้ตมนี่พี่น้องนี่ที่เห็นนี่คือกระตมงามล้วนเลยพี่น้องเนาะล้วนเลยเล็บแก้วเขาแก้วเบิดเลยพี่น้องเนาะอ่ะขอบคุณหลายๆมันครับผมอันนี้คือสายพอพันธุ์สายเผือกเพิ่นพี่น้องเนาะ อ่ะ อย่างมาทางพี่พี่น้องเนาะเบิ่งบรรยากาศการซื้อเอ้าอันนี้ก็รอๆไฟรอๆเพิ่นสะดวกบ่เนาะทางพี่พี่น้องเนาะ รอๆพี่น้องเบิ่งพอพันธุ์หน่อย <laughs> เพิ่นกำลัง <laughs> ควายใหญ่ควายใหญ่ควายใหญ่ <laughs> ระวังควายใหญ่เพิ่นโอ้ควายใหญ่เป็นตาย้านเพิ่นว่า <laughs> เพิ่นขายไปแล้วพี่น้องขายเวียดมาเบิ่งอนาคตพ่อพันธุ์เพิ่นพี่น้องอุ้ย มาเบิ่งอนาคตพ่อพันธุ์เพิ่นสิสะดวกบ่เนาะ <laughs> ผู้ใดมาเห็นกระท่วงพี่น้องอุ้ยงามอีหลีพี่น้อง ควายน้อยงามพี่น้องสูงอยู่ประมาณ ผมว่าได้ร้อยห้ากว่าร้อยห้าบวกมาขออนุญาตเพิ่นพี่น้องเนาะ งามพี่น้องรอครับพี่น้องเนาะ เบิ่งแข้งขาตนโตยาวอาลาดตนโตเพิ่นพี่น้องอันนี้รุ่นฟันน้ำนมอยู่พี่น้องยังน้อยๆอยู่พี่น้องเนาะแต่ว่าท่านเต็มไปได้คันเต็มมานี่โอ้ยเบิ่งบ่เป็นแล้วพี่น้องเนาะเขาดี เขาดีเล็บดี ตัวนี้เปิดจังได
เปิดสามหกว่ะ
สามสิบหกปาดควายงามเพิ่นพี่น้องงามอีหลีเนาะ อันนี้คืองามเลยพี่น้องเป็นควายพ่อพันธุ์ได้เลยเป็นสายพ่อพันธุ์ได้ฮู้สายเพิ่นบ่
เพชรเจริญ
เพชรเจริญสายเพชรเจริญเพิ่นพี่น้องอุ้ย สูงนี่ร้อยห้าสิบบวกลบเลยพี่น้องสูงร้อยห้าสิบบวกลบเลยงามอีหลีพี่น้องเนาะเป็นอนาคตพอพันแน่ระวังระวังระวัง ระวังระวังสามสิบห้าเพิ่นเปิดไว้พี่น้องเนาะอุ้ยเอาไปเป็นพอขอบพอขายพอพันได้พี่น้อง พูดอ่ะอ้าวอืม <laughs> เออ อ่ะเพิ่นเสียไปเป็นพอพันธุ์ พอพันธุ์ใดได้ตัวนี้พี่น้องพอคอกพอขายพอพันธุ์สายดังพอพี่น้องเนาะมันสิใหญ่ไปหน่าควายยังหน่อยๆอยู่สูงคัก ใหญ่คัก ท่วมหัวคนแหละเนาะ โอ้ยเปิดไว้เบาๆพี่น้องเนาะเปิดไว้ไปตาเอาไปต่อยอดไปตาเอาไปพอขอบพอขายพอพันธุ์เบิ่งคักๆพี่น้องเบิ่งคักๆเออควายหน่อยอยู่มันสิใหญ่ไปหน่าเบิ่งขาเพิ่นเบิ่งขาเพิ่นแข้งขาสิใหญ่ไปหน่า เจ้าเพชรเจริญอ่ะ อ่ะ มาขออนุญาตเบอร์โทรเพิ่นก่อน ศูนย์แปดเก้า ศูนย์ห้าเจ็ด ห้าสามหกสองพี่น้องควายงามหน่อยเพิ่นพี่น้องเนาะเอาเอาไปไปไปงามงามเพิ่นย่าว่าลาดต้นโตดีโตประคอข้อไปเชงดีพี่น้องเนาะสุดยอดสุดยอดเอาขอบคุณหลายๆหมานครับผมโอ้ยพี่น้องเอ้ย มันเละพี่น้องเนาะผมก็ พยายามทายทำให้พี่น้องได้รับชมกันเนาะพี่น้องเนาะ อ่ะ เบิ่งอ้าวได้ขายแล้วตัวจักบาทลูก สองพันเอาไปไป นี่ไปแล้วไปเวียดแล้วพี่น้องเผือกตัวนี้ไปเวียดแล้วอ่ะ อ่ะ สองตัวจักบาท ไล่ได้จังไหนของเรา
คู่คู่คู่
คู่เลย
สองหมื่นเจ็ดพันห้า
สองหมื่นเจ็ดพันห้าร้อยคู่นี่พี่น้องสองหมื่นเจ็ดพันห้าร้อยอันนี้ตัวแม่สาวตู้ตู้กาบินอันนั้นเป็นแม่สาวสายเขาพี่น้องเนาะสองหมื่นเจ็ดพันห้าร้อยสองตัวพี่น้องสองหมื่นเจ็ดพันห้าร้อยก็ถือตัวละสิบกว่าตัวละหมื่นกว่าบาทเนาะ เฉลี่ยแล้วแต่ว่าเพิ่นโยกซะเพิ่นว่าเพราะว่าเอาไปเป็นแนวเป็นแนวตู้เอาไปเป็นนอเป็นแน่เขาสายเขาแพ็คคูสองเจ็ดห้าเพิ่นเปิดไว้เอ้าขออนุญาตเบอร์โทรเพิ่น ขออนุญาตเบอร์โทร
ศูนย์หกหนึ่ง
ศูนย์หกหนึ่ง
สองสองหนึ่ง
สองสองหนึ่ง
สามแปดเก้าศูนย์
สามแปดเก้าศูนย์พี่น้องควายตู้หนึ่งเขาหนึ่งเอาไปเป็นแพ็คคูสองเจ็ดห้าเพิ่นเปิดไว้พี่น้องเอาขอบคุณหลายๆหมานครับผมต้นโตดีเนาะต้นโตดีทั้งสองตัวเลยพี่น้องเนาะต้นตัวดีทั้งสองตัวเลยพี่น้องเนาะสายเขากับขาสาย ตู้ ได้ขายแล้วบ่ลูกตัวนี้เปิดจังไดลูก
เปิด หมื่นสองครับ
สิบสองอู้สมางามแต่เหลืองอุ้ยหุยพี่น้องงามงามต้นโตดีดีสิบสองทั่วแต่เจ็ดเดือนเนาะงามอีหลีพี่น้องควายปูหน่อยงามงามต้นโตเพิ่นสิบสองอันนี้คือลูกมิเรามีก่อดิพี่น้องลูกมิเรามีก่อแน่นอนอ่ะมาขออนุญาตเบอร์โทรเพิ่น ศูนย์แปดสอง ห้าหกเก้า ศูนย์สามหนึ่งเจ็ดพี่น้องผู้ใดสนใจสิบสองเพิ่นเปิดไว้ต่อรองเอามันมาลูกขอบคุณหลายๆครับผมอ่ะ ได้ขายดีพี่น้องเนาะได้ขายดี มื้อนี้ขายดีพี่น้องเนาะขายดีอันนี้เหลืออยู่สองบาท <laughs> ไล่แล้วจังใดบาทนี่ ไล่ได้จังได ห้าพันนะบ่นี่
ได้ละหาพันหา
ห้าพันหาเพิ่นว่าไล่ละห้าสิบห้าเพิ่นว่าเหลืออยู่สองตัวเท่านี้ล่ะเพิ่นว่าเหลืออยู่สองตัวเพิ่นว่าห้าสิบห้าเพิ่นเปิดไว้ ผู้ทั้งสองบ่ ผู้ทั้งสองในบ้านพี่น้องผู้ทั้งสองห้าสิบห้ารายละเพิ่นว่าพี่น้องเนาะเพิ่นถือไว้อ่ะ
ต่อได้
ต่อได้ต่อรองได้เอาไปต่อยอดเพิ่นว่าเนาะมาขออนุญาตเบอร์โทรเพิ่น
ศูนย์ ศูนย์เก้าห้า
ศูนย์เก้าห้า
เก้าห้าเจ็ด
เก้าห้าเจ็ด
สี่ห้าสองหนึ่ง
สี่ห้าสองหนึ่งพี่น้องเอาไปต่อยอดสองตัวตัวละห้าสิบห้าหมื่นกับพันหนึ่งอ่ะต่อรองใส่กันเอาถึกๆขอบคุณหลายๆมันครับผมมื้อนี้บ้านสมหวังชาแนลพาพี่พาน้องมารับชมบรรยากาศการซื้อการขายควายตลาดนัดโคกระบือบ้านหนองแกตลาดชมพูบุตรมือฝนตกเอาประมาณนี้ก่อนพี่น้องเนาะฝากพี่ฝากน้องซอยกันกดไลค์กดแชร์กดติดตามน้ำเด้อพี่น้องเนาะขอให้พี่น้องเกษตรกรผู้เลี้ยงควายแฟนคลับแฟนเพจบ้านสมหวังชาแนลที่มีแต่ความสุขความเจริญห่างไกลจากโรคภัยไข้เจ็บต่างๆร่ำรวยรวยเบิดหนีเบิดซึมกันสวัสดีครับ